แล้วก็10ไหมอันนี้เอาไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวก็จะกดเดี๋ยวจะ10
แล้วก็เมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมานะครับทางท่านผอ.พิกุลนะครับทางสช.หนองบัวลำภูของเรา ก็ได้เข้าร่วมประชุมท่านก็ได้ถามไปที่ประชุมว่า เดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้ว
จ้ะ2 กรกฎาคม
572ค่ะ
ท่านที่เดินทางไปนะคะ เดี๋ยวสักครู่เจ้าหน้าที่เราจะความเรียบร้อยก่อนนะคะท่านจะได้
ทางนี้นะครับ 6,000เดี๋ยวทางศึกษาจังหวัดจะเป็นผู้
ที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขต 1 เขต 2 วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับก็ได้มอบชุดตรวจ ATK นะครับเพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันนะครับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ให้กับทางสถานศึกษานะครับให้ไปตรวจกับนักเรียนครูหรือบุคลากรนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานราชการเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นวันนี้จำนวน 61,500 ชุดนะครับโดย จำแนกดังนี้นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1จำนวน 15,000 ชุด เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 2จำนวน 10,000 ชุดนะครับสำนักงานเขตมัธยมศึกษาเขต 19จำนวน 10,000 ชุดนะครับโรงเรียนสังกัดเอกชนจำนวน 6,000 ชุดนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีพิยบัณฑิตจำนวน 500 ชุด โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูจำนวน 3,000 ชุดนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจศรีบุญเรือง 200 ชุดนะครับเรือนจำหนองบัวลำภูจำนวน 500 ชุดนะครับแล้วก็ในส่วนราชการสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูประมาณ 16,000 กว่าชุดนะครับซึ่ง ที่ไปที่มานี้เนื่องจากว่าหลังจากปีใหม่มานี้การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นี่ค่อนข้างจะรวดเร็วขึ้นโดยเฉพาะโอไมครอนนะครับแต่ว่า เราดูแล้วเนี่ยในหนองบัวลำภูนี่ยังไม่ปรากฏผู้เสียชีวิตนะครับแต่ผู้ติดรายวันก็จะอยู่ประมาณ 20-30 คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้ทางโรงเรียนเนี่ยจะได้มีปัญหาเรื่อง เด็กๆนักเรียนของเรานะครับไม่อยากให้มีว่าออนไลน์นะครับหรือ on demand อยากให้ไปเรียน onsite กันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีชุดตรวจพวกนี้จะเป็นการป้องกันนะครับแล้วก็เป็นการเฝ้าระวังนะครับแล้วก็จะทราบผลโดยเร็วให้กับจังหวัดหนองบัวลำภูของเราเพื่อป้องกันโควิด -19 ต่อไปครับ